สวัสดีครับ ผมพี่ปาล์มนะครับ
ผมพี่ชิโนะครับ
วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอเรื่องจระเข้นะครับ
ว่าแต่ทำไมเราได้เรียนเรื่องเรื่องจระเข้กัน
เออเพื่อนโหวตเยอะที่สุดครับ เรื่องที่โหวตเพื่อนๆที่โหวตก็จะมีเรื่องปลาเรื่องจระเข้แล้วก็เรื่องอวกาศครับ ว่าเรื่องจระเข้ได้โหวตเยอะที่สุด เราก็เลยเลือกเรียนเรื่องจระเข้ครับ
อ๋อ
เราไปดูเพื่อนๆ present งานกันเลยครับ ไป
เลย
อ่า
สวัสดีค่ะ พี่ๆจะมาเล่าประสบการณ์เดิมเรื่องจระเข้ของห้องพี่ๆกันค่ะ และนี่ก็คือประสบการณ์เดิมทั้งหมดของห้องพี่ๆค่ะเรียมเคยทำกระเป๋าจระเข้บอสเคยเห็นโซฟาหนังจระเข้และพี่เคยเห็นจระเข้พิการค่ะ
น้ำหวานเคยเห็นจระเข้แถวแม่น้ำ พายุเคยเห็นจระเข้ฟักไข่เอ๊ะ เฟิร์สเฟิร์สเคยเห็นจระเข้ล่าล่าเหยื่อ ของพี่นะครับเคยเคยให้อาหารจระเข้ครับ
ประสบการณ์แปลกๆ ฟีฟ่าเคยเห็นจระเข้ไม่มีหางนโมเคยเห็นจระเข้ไม่มีแขน ของพี่ เคยปอกเปลือกจระเข้ค่ะ
ประสบการณ์ส่วนใหญ่ จะจ๋าเคยกินเนื้อจระเข้ข้าวเจ้าเคยดูสารคดีจระเข้ พี่เคยดูหนังเกี่ยวกับจระเข้ค่ะ
ประสบการณ์บางคน ไอซ์ จีมเคยเห็นจระเข้นอน ชิโนเคยฟักไข่จระเข้ เมษาเคยใช้กระเป๋าหนังจระเข้ เฟสเคยเห็นนาฬิกาจระเข้ และพี่เคยดูสารคดีจระเข้
วันนี้พวกพี่ๆจะมานำเสนอลักษณะภายนอกของจระเข้นะครับ จระเข้ที่พวกพี่ๆนำมาเสนอจะเป็นจระเข้ตัวโตเต็มวัยนะครับ ลักษณะแรกของจระเข้คือเกล็ดนะครับ เกล็ดจะอยู่รอบๆตัวของจระเข้ จะช่วยกักเก็บน้ำไม่ให้น้ำหายไปนะครับ ลักษณะที่สองคือตานะครับ ตาจะอยู่ด้านบนหัวของจระเข้นะครับ ตอนกลางวันดวงตาจะมีลักษณะเป็นสีดำนะครับ ตอนกลางคืนจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีเยื่อในตาช่วยในการว่ายน้ำในน้ำนะครับ พี่ฟิวมีอะไรต่อ
จระเข้นะครับมีสี่ขานะครับ ขาหน้ามีสองขา ขาหลังมีสองขา ขาหน้ามีห้านิ้ว แต่ไม่มีผังผืดระหว่างนิ้ว ส่วนขาหลังมีผังผืดระหว่างนิ้ว แต่มีสี่นิ้ว ขาหลังมี ความแข็งแกร่ง มากกว่าขาหน้านะครับ ช่วยในการดันตัวไปด้านหน้านะครับ พี่เปาตอบยังไงครับ
ปากจะมีขากรรไกรที่ใหญ่ และสามารถงับเหยื่อน้ำหนักมากได้ หางจะมีเอาไว้ช่วยว่ายน้ำและเป็นอาวุธ อะไรต่อครับพี่ตุ้ย
ลิ้นไม่สามารถรับรสได้ครับ แล้วก็กระดกลิ้นไม่ได้ แลบลิ้นไม่ได้ด้วยครับ เพราะว่ามันติดกับเพดานปากครับ เอาไงต่อครับพี่ อ๋อครับ
หน้าท้องจะอยู่ระหว่างขานะครับ หน้าท้องจะเป็นผิวเรียบ และเป็นส่วนที่แพงที่สุดของนางจระเข้ครับ
พวกเราสองคนจะมาเปรียบเทียบจระเข้กับตะโขงนะครับ อย่างแรกตะโขงจะมีปากเรียวคล้ายเข็มนะครับ มีเกล็ดที่ท้ายทอยครับ ไม่มีเกล็ดที่ท้ายทอยครับ ลำตัวเรียวยาว มีก้อนขี้หมาเล็กกว่าจระเข้ครับ หัวเรียวและแคบ ลำตัวสั้นกว่าจระเข้ อยู่น้ำจืด น้ำกร่อนและป่าชายเลนครับ
มาดูฝั่งของจระเข้นะครับ จระเข้มีปากที่ทู่มนไม่เหมือนตะโขงนะครับ และมีสี่เกล็ดที่ท้ายทอย และลำตัวนี่ครับจะอ้วนมากนะครับผม อ้วนกว่าตะโขงครับเรียกหรือเรียกว่าอ้วนป้อมนะครับ และลักษณะของจระเข้จระเข้มีความยาว สามจุดห้า ถึง ห้า เมตรนะครับผม และมีก้อนขี้หมาตรงที่จมูกนะครับผมจะใหญ่กว่าตะโขงมากครับ และมีลำตัวคล้ายตัววีครับ และดุร้ายกว่าตะโขงครับ จระเข้จะกินตั้งแต่สัตว์เล็กไปจนถึงสัตว์ใหญ่ครับ และอยู่ในน้ำเค็มและน้ำจืดครับ มาดูความเหมือนกันระหว่างจระเข้กับตะโขงครับ จระเข้กับตะโขงมีก้อนขี้หมาเหมือนกันครับ แล้วก็จระเข้จะกับตะโขงจะมีสีผิวที่เหมือนกันครับ และเมื่อปิดปากจะเห็นฟันบนและฟันล่างเหมือนกันครับ
วันนี้พวกพี่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตจระเข้นะครับ จากรูปภาพนะครับ วงจรชีวิตจระเข้ก็จะมีสามระยะด้วยกันนะครับ ระยะแรกระยะแรกนะครับ ก็จะเป็นไข่นะครับ จระเข้จะมีฤดูผสมพันธุ์ในช่วงเดือนมกราถึงมีนาคมนะครับ จะออกไข่ สี่สิบถึงแปดสิบฟองด้วยกันนะครับ
ระยะที่สองนะครับ ไข่จะฟักตัวเป็นตัวอ่อน ใช้เวลาฟักประมาณ เจ็ดสิบ วัน และอาศัยอยู่กับแม่ สองเดือนจึงจะออกหากินเองครับ
ระยะที่สามนะครับจระเข้ใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโต หกถึงเจ็ด ปี หลังจากนั้นจระเข้จะพร้อมผสมพันธุ์แล้วก็วงเวียนวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ
วันนี้พี่ๆจะมาบอกประโยชน์ของสัดส่วนจระเข้อย่างที่หนึ่งนะคะ เลือดจระเข้บำรุงเลือดบำรุงเซลล์ไข่และสเปิร์ม และยังถูกนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์เวชเครื่องสำอางเนื่องจากคอลลาเจนสูง
อย่างที่สองนะคะ ไขมันจระเข้ นำมาทำน้ำมันรักษาแผลฟกช้ำแผลสดได้ค่ะ
สาม กระดูกและฟันใช้เป็นส่วนผสมของการกวาดคอเด็กอ่อน สี่ สัดส่วนของกะโหลก ช่วยรักษาอาการท้องผูก และสามารถสกัดเอา ครู ทำเป็นยาแก้เส้นยึดได้ และช่วย พิษแมลง แก้อาการวิงเวียน
ห้า ส่วนหนังนำมาทำกระเป๋า เข็มขัด สายนาฬิกา โซฟา และเสื้อค่ะ
วันนี้พวกพี่ๆจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์จากจระเข้นะครับ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ผลิตมาจากหนังจระเข้และไขมันจระเข้นะครับพี่นโมคิดว่ามีอะไรบ้างครับ
มีกระเป๋าจากหนังจระเข้ สายนาฬิกาจากหนังจระเข้หมวกจากหนังจระเข้ แล้วพี่น้ำหวานครับมีอะไรบ้างครับ
มีเข็มขัดจากจระเข้ แล้วก็รองเท้าจากหนังจระเข้แล้วก็กุญแจ จากหนังจระเข้มีอะไรบ้างคะพี่ฟีฟ่า
ส่วนของไขมันก็จะมียาจากไขมันจระเข้ อาหารเสริมจากไขมันจระเข้ น้ำมันจากจระเข้ครับ
สวัสดีค่ะ ได้ดูการ present งานของพวกพี่ๆแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ พวกพี่ๆจะพาไปดู การไปทัศนศึกษาของพวกพี่ๆกันค่ะ
งั้นไปเลยกันเลย